รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมดีได้ดี easylife ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำครับ ก็นี่มาถึงตอนที่ 3 แล้วสำหรับเพชรบุรีครับอา
ยังดูอาสงบเสงี่ยมไหม
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าอยู่ที่อื่นอาจจะแบบอ๋อมีแบบกระฉับกระเฉงเล็กน้อยแต่อยู่ในห้องพระของอาแล้วรู้สึกสงบเสงี่ยมนิดนึงนะครับผม
ต้องสงบนิดนึง ครับผม
ก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับทั้งศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็เขาวัง
เขาวัง ใช่ครับ
มาถึงไฮไลท์ของจังหวัดนี้
ครับผม
อีกหนึ่งที่คืออาเป็นคนชอบถ้ำ
โอ้ครับ
นะครับชอบถ้ำซอกหินน่ะ
อืม
ก็เหมือนกับที่ไปที่ถ้ำวัวแดงนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือปรารถนาที่จะเข้าไปอยู่ในถ้ำไปอยู่หมายถึงว่า ไม่ใช่ไม่มีที่อยู่แล้วนะหมายถึงว่าเข้าไปแล้วรู้สึกสงบและยิ่งในถ้ำนั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่ในถ้ำนั้นด้วยยิ่งชอบมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่นี่เขาหลวง
<laughs> ใช่ครับส่วนตัวเต้เต้ก็ชอบมากๆเลยครับเกี่ยวกับ
นะครับ เข้าไปครั้งแรกหรือเปล่าที่เข้าไป
ครั้งแรกครับ
ตื่นตาตื่นใจนะ
โอ้โหแค่ได้เดินลงบันไดก็โอ้โหแล้วยิ่งเจอพระนะครับรู้สึกปลื้มปิติในใจมากเลยนะครับเพราะว่า
ถูกต้อง อ่าฮะ
เหมือนว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีอยู่ยงกับคนไทยมาตั้งนานแล้วแล้วก็สำคัญคือเกี่ยวกับรัชกาลที่4ด้วย
ใช่ ใช่
เพราะท่านเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างมาก
ใช่ พุทธศาสนาในแผ่นดินไทยเนี่ยอยู่คู่กับพระมหากษัตริย์มานานและจะอยู่คู่ต่อไปอีกตราบนานเท่านาน
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ร่วมกันทำนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็ถวายความจงรักภักดีต่อ
ใช่ครับ
พระมหากษัตริย์
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วล่ะวันนี้ทำดีได้ดีจะพาไปที่ถ้ำเขาหลวงต
ถ้ำเขาหลวงครับผม
ื่นตาตะการใจยังไงก็เข้าชมได้เลยครับผม
ตื่นใจ
ทางชันมาก
โอ้ทางชันสุดๆครับผม
คุณผู้ชมคะตอนนี้นิวกับเต้ก็เดินทางมาถึงที่ถ้ำเขาหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับรู้สึกตื่นเต้นมากเต้อยากเที่ยวถ้ำมานานแล้วที่นี่โอ้เป็นไงอยากรู้ยัง
น่าสนใจอยากดูแล้วค่ะ ไปพร้อมกันค่ะ
ใช่ครับผมไปเลยครับผม
ทางชันบันไดอีกต่างหาก
โอ้โห อ๋อนี่เราถึง หน้าถ้ำแล้วใช่ไหม
ใช่ ทางเข้าถ้ำใหญ่มาก
โอ้โหทาง บันไดก็ชันมากนี่เต้ไปแอบไปรู้มาว่าบันไดเนี่ย99ขั้น
เหรอ
เราลองนับดูว่ามันถึง99ไหม
ได้ ถ้าเราไม่มีสมาธิแสดงว่าเราหลง ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ด้านล่างนะคะ ถ้ำเขาหลวง
อันนี้เหมือนเป็นห้อง
เป็นห้องโถง1ห้อง แล้วก็มีหินงอกหินย้อยด้วย ซึ่งสวยงามมากๆ
โอ้มีคำเป็น
ใหญ่โตเนอะ
ใช่ใหญ่โตมาก
สวยมากเลยอะ
เฮ้ยแสงแบบ
หลังจากที่เราเนี่ยกราบพระประธานเสร็จแล้วเดินมาอีกแค่นิดเดียวก็จะเห็นเจดีย์3องค์ใช่ไหม
อา ใช่ๆ
เจดีย์3องค์เนี้ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยใช่ไม่ใช่องค์จำลองด้วยนะคือองค์จริงเลยถูกต้อง
โอ้นานมากเลยนะเนี่ย องค์จริงๆเลย แล้วในนี้บรรจุอะไรอยู่เหรอรู้ไหมอะ
ด้านในเจดีย์องค์นี้ที่เต้เห็นว่าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือจะบรรจุพระทนของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4
ก็คือฟันของท่านใช่ไหม
ถูกต้องแล้วก็คือฟันของท่าน
ถ้ำเขาหลวงแห่งนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็เห็นความสำคัญของถ้ำนี้ค่ะ แต่เริ่มแรกนะคะ สมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ ท่านก็มาบูรณะถ้ำนี้ แล้วก็พระราชทานชื่อให้ใหม่ว่าถ้ำวิมานจักรีค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งรัชกาลที่ 4 ท่านโปรดในการที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ตอนสมัยตอนที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ตอนที่ท่านผนวดนะคะ ท่านก็ได้มาบำเพ็ญเพียรภาวนาศีลที่นี่ แล้วก็ให้ความสำคัญในการสร้างพระพุทธรูปค่ะ ถวายแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 ต่อมารัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์ท่านก็ได้เสด็จประพาสที่นี่อีกเช่นเดียวกัน เพชรบุรีนะคะเป็นเมืองที่ชื่อว่าอยุธยาที่มีชีวิตค่ะ เป็นเมืองที่มีวัดเยอะ เป็นวัดในสมัยอยุธยาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว ค่ะ แล้วก็ หลายๆคนนะคะที่มาเที่ยวที่นี่สามารถเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ เพราะว่าพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ค่ะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา รัชกาลที่ 4 ท่านก็เป็นต้นแบบที่ให้อุปการะคุณทางด้านศาสนา แล้วก็สนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วย เราเป็นคนไทยเราต้องดีใจที่เราได้เกิดในเมืองไทยโชคดีที่สุดแล้ว
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นี่เต้เราเดินมาหลายห้องแล้วนะในถ้ำเนี้ย
อา ใช่ นี่ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วแล้วนิวก็รู้สึกว่าตอนนี้ระยะเวลาของแสงที่จะลอดมาถ้ำที่2ที่เราไปเนี่ยคงจะสวยงามมากๆแล้ว
อ๋อ อือฮึ นี่โอ้เต้ตื่นเต้นมากแค่เห็นเมื่อกี้ก็สวยงามมากเลยนะ
ใช่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะจะบอก
โอ้โฮ ต้องไปดูแล้วล่ะ
นี่ไงแสงตกลงมาแล้ว
โอ้มันสวยกว่าเดิมอีกนะ
ใช่
นี่นะสวยมากเลยอะ
เต้รู้หรือเปล่าว่าที่แสงส่องลงมาเยอะๆขนาดนี้นี่ยังไม่เยอะที่สุดนะ
ฮะ นี่ยังเยอะไม่สุดอีกเหรอ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบบ
ครับ
เห็นแสงเยอะๆกว่านี้ก็คือต้องช่วงเดือนเมษาถูกต้องไหม
อ๋อ อาๆๆเดือนเมษาต้องพลาดไม่ได้แล้วถ้าสำหรับใครที่มาเพชรบุรีเนี่ยเต้ชอบมุมนี้มากเลยนิวเพราะว่าเห็นแสงแล้วก็ผ่านเห็นพระพุทธรูปทำให้แบบ
เออ
มันเป็นแสงพระธรรมอะ
เออ
ค่ะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะกับสิ่งดีๆที่บูรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ได้ทำแล้วก็เป็นต้นแบบในการที่เราคิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติธรรมในด้านของพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
เราก็ใช้ต้นแบบของบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ค่ะในการที่จะมาทำความดีในวันนี้ยังไม่สายนะคะเราคิดดีทำดีเพื่อสิ่งดีๆแล้วก็สร้างสรรค์ให้กับโลกของเราค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่พึ่งด้วยค่ะ
อะ ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญมากเลยครับ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะนิวกับเต้อยู่กับผอ.สาธิตเกียรติสุพิมลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบุรีค่ะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่นิวบอกไปนะคะว่าเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเดี๋ยวจะให้ผอ.เล่าให้ฟังค่ะว่าวันนี้เป็นวันอะไรค่ะ
วันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา ซึ่งชาวพุทธของเราก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อีกวันหนึ่ง หลังจากที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแล้วในวันเพ็ญ15 ค่ำ เดือน 6 หรือ ที่เราทราบกันดีว่าเป็นวันวิสาขบูชา หลังจากนั้นอีก 8 วันนะครับ ก็จะเป็นการ ถวายพระเพลิง พระสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง ชาวพุทธทุกคนก็จะถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ก็จะมีพิธีการ ทำบุญเวียนเทียน ตักบาตรคล้ายๆกับวันวิสาขบูชา
ค่ะ
เช่นเดียวกัน
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
หลวงพ่อครับ ได้ทราบมาว่าวัดแห่งนี้หรือว่าพระอุโบสถตรงนี้ครับมีความเก่าแก่มากแล้วมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ประวัติความเป็นมาวัดนี้เป็นวัดที่มี การสร้างที่ยาวนานมากแล้ว
ครับ
แต่กระทั่งพระอุโบสถเนี่ยสร้างขึ้นทีหลังวัดเขามีอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
นานแล้ว น่าจะ ประมาณสุโขทัยปลายๆหรืออยุธยาต้นๆประมาณนั้นภาพจิตรกรรมที่เขียนเนี่ย
ครับ
เขียนมาตั้งแต่สร้างพระอุโบสถครั้งแรก
อืมครับ
ครั้งแรกก็หมายถึงว่าครั้งที่สมเด็จสังฆราชแตงโมที่หล่อของท่านที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ตอนนั้นสมเด็จสังฆราชแตงโมนี่จะเป็น มาเป็นเด็กวัดที่นี่นั่นก็หมายถึงว่า วัดเขาเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว แล้วท่านต่อมาท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร แล้วก็ศึกษาเล่าเรียนจนจบแล้วก็ได้เป็นอาจารย์สอน ในสมัยนั้นโรงเรียนจะไม่มีก็จะมีอยู่ตามวัดการศึกษาเล่าเรียน ฉะนั้นจึงมีสอนกระทั่ง พระบรมสานุวงศ์ที่สนใจการศึกษาธรรมะ ก็มาศึกษากับท่าน และต่อมาท่านก็ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์ ตามลำดับ เมื่อมาถึงยุคของพระเจ้าสันเพชรที่8คือพระเจ้าเสือ ได้ครองสิริราชสมบัติในสมัยนั้น พระเจ้าสันเพชรที่8หรือพระเจ้าเสือนี่ก็เป็นลูกศิษย์ ของสมเด็จสังฆราชแตงโมเนี่ย แล้วก็สมเด็จสังฆราชแตงโมก็มีสมณศักดิ์สูงขึ้น ต่อมาท่านอยากจะ คิดถึงบ้านเกิดของท่านก็คืออยากจะมาสร้างวัดที่บ้านเกิด ก็ได้ไปทูล ถวายพระพรกับพระเจ้าแผ่นดินเจ้าแผ่นดินก็มีพระราชศรัทธาได้ พระราชทานพระตำหนักองค์หนึ่งมาไว้ เดี๋ยว เราก็ผ่านมาก็คงจะเห็นกันแล้วนะเห็นแล้วว่าคือศาลาการประเรียนปัจจุบันนั่นแหละเป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นหนึ่ง ที่เป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของพระบรมมหาราชวังในสมัยนั้นเป็นพระตำหนักองค์หนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินก็มีพระราชทานให้รื้อพระตำหนัก องค์หนึ่งเนี่ยคือถวายมาให้มาสร้างเป็นศาลาการประเรียน โดยเป็นผล ดีต่อเมืองเพชรบุรีหรือจังหวัดเพชรบุรีหรือประเทศไทยก็ว่าได้เพราะว่าพระตำหนักส่วนใหญ่ใน กรุงศรีอยุธยา เราก็เห็นอยู่แล้วว่าจะถูกทำลายหรือว่า มัน หมดแล้วยุบสลายไปหมดแล้วแต่เหลืออยู่ชิ้นเดียวสมบัติที่ส่วนเป็นพระบรมมหาราชวังในก็อยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณาราม ถ้าไม่ได้มาอยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามก็คงจะหมดไปก่อนนั้นแล้วนะก็จะหมดแล้วที่ว่าจึงเป็นสมบัติล้ำค่าที่เราจะได้เห็น
สวัสดีค่ะ จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากเลยค่ะท่านผู้ว่านิวเลยอยากทราบว่าท่านผู้ว่ามีนโยบายในการสนับสนุนในเรื่องพระพุทธศาสนาในจังหวัดนี้ยังไงคะ
ค่ะก็มีในหลายระดับนะคะอย่างเช่นว่า ผู้ว่าดูเรื่องข้อมูลก่อน บ้านเรามีวัดกี่วัดถูกไหมเวลาเราจะพูดคุยเนี่ยก็มีประมาณ270กว่าวัดนะคะแล้วพระเณรแล้วก็มีประมาณ 3,000 กว่ารูปทีนี้พอเรารู้ข้อมูลเนี่ยเราก็มาดูในเรื่องการดำเนินการต่อ อย่างผู้ว่านี่ก็เริ่มต้นที่ตัวเองสมมติว่าก่อนที่เราจะไปทำนโยบายหรือเราจะไป ดูเรื่องศาสนานะคะก็ดูในเรื่องของว่าในระดับตัวบุคคล อย่างเช่นผู้ว่าก็มองว่าถ้า คนที่เป็นพุทธที่แท้เนี่ย คนพุทธที่แท้มันไม่ใช่แค่ว่าเขาจะเข้าวัด ไปฟังธรรมคือผู้ว่ามองที่การกระทำนะคะก็หมายความว่าอย่างเช่นเราเข้าวัดเนี่ย อันดับแรกเลยการแต่งกายใช่ไหมบางคนนุ่งใช่ไหมแต่งกายไม่สุภาพที่มันจึงเป็นที่มาในการที่บางวัดเขาไม่ให้เข้าต้องมานุ่งผ้าถุงผ้าซิ่นหรือผ้าทับ นั้นศีลธรรมทั้งหลายอะไรที่อยู่ในที่สั่งสอนมาในพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย ถ้าเรา บอกว่าเราเป็นคนพุทธเนี่ยเราจะต้องรับสิ่งเหล่านั้นทั้งศีลและธรรมเนี่ยเข้ามาเป็นสิ่งปฏิบัติของตัวเอง เรารับศีลเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ารับเฉยๆก็ต้องเอามาทำ จะทำได้มากข้อน้อยข้ออะไรก็ว่าไปใช่ไหมหนูมันก็จะต้องเหมือนกับเราก็ต้องถือมาเป็นเนี่ยแล้วเวลาผู้ว่ามองในฐานะผู้บริหารบ้านเมือง ถ้าคนเราถือศีลมีธรรมเนี่ยไม่มีความวุ่นวายแหละคือพวกเราเนี่ยอาจจะชินกันมาแต่ผู้ว่ามองว่ามันเป็นพื้นฐานการเป็นพุทธที่แท้แล้วก็เป็นพื้นฐานของคนไทยที่นับถือพุทธนะคะที่ผู้ว่าพูดเสมอว่าถ้าเชื่อเรื่องบาปกรรมเนี่ย เราจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีเพราะเราจะกลัวนะคะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
คือวันนี้หลังจากที่เราได้ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ที่วัดนี้ก็จะมีกิจกรรม
อืม
ดีๆที่ เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดู
ดี
ว่า
อยากรู้เลยครับ
มันมีกิจกรรมอะไรที่ พวกเราควรจะได้ ทำ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วใช่ไหมคะผอ
ใช่
โอ
ที่พี่บอกว่าจะให้มาทำกิจกรรมวัน
้
ค่ะ
นี้ก็คือจะพาพวกเรามากราบสักการะ
อืม
รอยพระพุทธบาทนะ
อ๋อครับผม
ไปเราเขาอยู่ข้างในนะ
ใบไม้เต็มเลย
ใบไม้เยอะมากเลยเนาะ
เต็มเลย เอ๊ะ ถ้างั้นเรา น่าจะต้องทำความสะอาดกันก่อนไหมอะ
ดีค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะ สักการะรอยพระพุทธบาทงั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยหาอุปกรณ์
กราบสักการะ
ค่ะ
ได้ครับ
นะมาช่วยกัน ทำความสะอาดก่อน
ดีเลยค่ะ
โอเคครับดีมากๆเลยครับ
โอเคอ่ะงั้น โอเคไป
ผอครับทีมงานเรามีเยอะมากเลยมาช่วยกันทำได้ไหมครับ
ก็ดีดิมาช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆไง
ได้เลยครับทีมงานเรามาช่วยกันนะครับ
ดีค่ะ ทีมงานวางกล้องเลยค่ะ
ช่วยกันทีมงานทุกคนมาช่วยเลยวางกล้องเรามาช่วยกัน
มากล้องเลยครับ
อ๋อ
จังหวัดเพชรบุรีนี่มีอะไรให้ เที่ยวชมมากมายนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงพุทธศาสนาก็ดี
ครับ
นะครับมีหลายจุดมากๆเลยโดยเฉพาะที่เขาหลวง คือการท่องเที่ยวของเราเนี่ยไม่ใช่ไปครั้งหนึ่งฉันไปแล้ว
อืม
ฉันไปแล้วบางทีไปซ้ำก็ได้นะ
ใช่ครับแล้วอย่างไม่ได้ไปซ้ำอย่างเดียวแต่ว่าเราไปซึมซับพระพุทธศาสนาด้วยเพราะว่า
ซึมซับด้วย
ทั้งทั่วประเทศไทยของเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนาจำนวนมากแล้วก็ให้เราได้ไปสักการะพระด้วย
ใช่ครับผมและยิ่งครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่ที่เราไป
ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วมีใครไปด้วยแล้วเราอธิบายเรื่องราวเหล่านั้นให้เขาได้เข้าใจได้รู้เนี่ย
ครับ
เราจะดูดีมาก เราจะเป็นผู้รู้
เป็นผู้รู้
เรา <laughs> จะดูดี
<laughs> ใช่ครับ
มาทีแรกอาจจะไม่รู้ก็ฟังเขาก่อนเขาว่าอะไร
ครับผม
นะครับผมรายการดีๆอย่างนี้จะมีให้ชมอีกนะครับผมทุกวันจันทร์ 5:05 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับรายการทำดีได้ดี
ครับผม
Easy Life วันนี้น้องเต้แล้วก็ลุงอ่ำมา
ครับผม อาอัม
ลุงอาแล้วกันนะ
ครับผม
น้องเต้และอาอ่ำก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเวลาเท่านี้พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย โครงการฟาร์มสีขาวเป็นหนึ่งในโครงการ To be Number One เพื่อช่วยให้เกษตรกรห่างไกลจากยาเสพติด มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่ดี และสร้างผลผลิตอย่างมีคุณภาพค่ะ
โรงงานนมของเราก็มีโครงการ To Be Number One นะครับ เราได้มีการร่วมมือกับเกษตรกร โดยการประชุมแนะนำให้เกษตรกร ร่วมกับโครงการ To Be Number One เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกผู้เลี้ยงโคนมของเราปลอดยาเสพติดครับในครอบครัว
ฟาร์มสีขาวนี่ได้มาจากการคัดเลือกของโครงการ To be Number One นะคะ ทางเกษตรกรนะได้เข้าไปอบรมเขาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อให้สมาชิกทุกๆ คนมีความรู้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วมันจะทำให้เกิดผลร้ายต่อครอบครัวของเราทุกคนนะคะ
เคยทำงานอยู่ต่างจังหวัด เราก็นึกถึงอาชีพพระราชทาน เราก็เลยกลับมาทำฟาร์มวัวนมที่บ้าน ทางอสคมีโครงการ To be number one ซึ่งเกี่ยวกับรณรงค์ต่อต้านและป้องกันยาเสพติด ซึ่งเราก็เข้าร่วมในชมรมนี้ด้วย
ก็มีอสคแล้วก็มีโครงการนี้เข้ามาทำให้เปลี่ยนเมื่อก่อนนี้จะเลี้ยงแบบว่าเน้นเฉพาะปริมาณน้ำนมเดี๋ยวนี้มีพวกองค์ประกอบมีอะไรโดยคำแนะนำจากอสค คุณภาพน้ำนมก็จะดีขึ้น
และอีกหลาย ๆ กิจกรรมของโครงการ To be Number One ที่สนับสนุนให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดี ช่วยลดต้นทุน และมีอาชีพที่ยั่งยืน หนึ่งในนั้นก็คือโครงการแจกปุ๋ย EM ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นมที่เสื่อมคุณภาพนะครับไม่ว่าจะจากในกระบวนการผลิต หรือนมจากการเคลมของลูกค้านะครับในกระบวนการในการกระจายสินค้าเนี่ยจะมีการขนส่ง บางครั้งก็มีการตกมีการกระแทกทำให้สินค้าเสื่อมชำรุดนะครับเราก็จะนำมาทำให้เกิดปุ๋ย EM ซึ่งมีคุณประโยชน์อยู่ 2 ด้าน ด้านแรกก็คือเป็นการเปลี่ยนของเสียให้เกิดประโยชน์ ไม่กระทบกับสภาพแวดล้อมนะครับอย่างที่ 2 ก็คือสิ่งที่ได้เนี่ยได้ช่วยเหลือเกษตรกรรอบๆพื้นที่ แทนที่เขาจะต้องไปควักสตางค์ซื้อปุ๋ยเขามารับตัวนี้ฟรีเราไม่ได้คิดสตางค์เขาเขาเอาไปใช้แล้วก็ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้ดินเสียไม่ทำให้ดินแข็ง
มารับปุ๋ย EM จากอสคจ้ะ ดีจ้ะ ได้ประโยชน์ด้วย ไปฉีดผักกับผลไม้จ้ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ตอบแทนชุมชนรอบๆข้างเคียงที่เรามาตั้งโรงงานอยู่ที่ตรงนี้เรามาอยู่ที่นี่มาใช้ดินใช้น้ำใช้อากาศที่นี่คนในชุมชนที่นี่เนี่ยเราก็อยากจะตอบแทน
เริ่มมีโครงการนี้เข้ามานะคะทำให้คนที่ไปทำงานในไกลบ้านนะคะหันกลับเข้ามาถิ่นบ้านเกิดของเราค่ะเพราะว่าพอเราทำน้ำนมมีคุณภาพดีก็ทำให้เกิดรายได้สูงขึ้นนะคะ
รู้สึกภูมิใจในอาชีพพระราชทานมากค่ะ
เป็นอาชีพที่ยั่งยืนสามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้ครับ
ชีวิตที่ดี ชีวิตที่พอเพียง ชีวิตที่แบ่งปัน ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายๆ จากการอยู่ร่วมกันด้วยความดี และประกอบอาชีพด้วยความสุจริต ดำเนินชีวิตห่างไกลยาเสพติด ช่วยเหลือเกื้อกูลและแบ่งปันกันในสังคม องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ขอส่งเสริมให้ครอบครัวเป็นสุข สังคมเป็นสุข ด้วยความดี ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ กับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
วันเวลาไม่เคยหยุดเดิน เรายังเพลินอยู่กับอะไร วันเวลาค่อยๆผ่านไป เราจะทำอะไรเพื่ออะไร ไม่รู้เลยไม่เคยคิดไม่รู้ เคยระวังไม่ค่อยดี ไม่มีพลังจะตั้งความหวัง จะตั้งใจชีวิตเรายังคง